ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Public Transport Simulator นะครับ เออหรือเกมรถบัสนั่นแหละ ชื่อมันยาวไง ไป เราไม่พูดมากทำเพลงอะไร สตาร์ทรถกัน Let's go ใครจะโหลดก็โหลดได้นะ เก็บไปแล้วเราไปรับผู้โดยสารกัน โอเค เหมือนว่าจะติดอะไรสักอย่าง เหมือนว่าจะติดอะไรสักอย่าง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทัวร์นรกนะครับ เออ ผมลองเล่นมาแล้ว รถลอยฟ้านะครับ ทัวร์นี้ ทัวร์นี้ลอยฟ้าฟรี อ่า มาแล้ว จะรับผู้โดยสาร อ่า ใครจะเก็บกระเป๋าก็เก็บได้เลย ใช้เวลาหน่อยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่มีคนขึ้นเลยเว้ย เอ้า ไม่ขึ้นกันนะ เอ้า เฮ้ย ขึ้นดิ อ๋อ รอคน รอคนออก อ๋อ อ๋อ รอคนออก อ๋อ อ๋อ แล้วก็ให้คนขึ้น <laughs> ทัวร์นี้เป็นทัวร์ยาวๆเลยนะ อันนี้เป็นครั้งรอบที่สองแล้ว <coughs> โอเค อืม ภูมิแพ้ไม่หายเลย ตายโลด โอ้ย โอเค รอ รอต่อไป รอต่อไป หก ห้า มารอก่อน รอจะ กับเขาขึ้น มัน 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 มันมาทางนี้เหรอวะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เฮ้ย ทัวร์นรกจริงๆด้วย หรือว่าทัวร์ผีสิงวะเนี่ย โอ้ my god ทั้งเมืองไม่มีใครเลย ช่วงนี้เป็นช่วงกักตัวเนาะ ก็เลยไม่ให้ออกนอกบ้านกัน กระเป๋าเต็มเลย ครบยังเนี่ยคน โอเคเหลืออีกหนึ่งคน ปิดกระเป๋าปิดประตู ไป let's go สามร้อยหกสิบกิโล นายตาย มึงแพ้ จะติดอะไรนักหนาเนี่ย เออ ติด อือหือ โอเค ไปไป ไปกัน ข้างหน้าเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุนะ แล้วผมผมไปทางไหนไปทางนี้ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทัวร์นรกนะครับ ไปกันไปกัน let's go รถทัวร์ก็ยังเดิมๆนะไม่ได้แต่งอะไรมาก เดี๋ยวค่อยแต่งตังค์ไม่มี อึชอุ้ย อุ้ย อุ้ย นี่ครับ ถึงเรียกว่าทัวร์นรก เราจะไป โฮเอ่ออะไรนะ มองไม่ทัน ยาวๆครับ ยาวๆ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ทำการแซงครับผม เราต้องแซงครับ เออ <laughs> โอ้โหผู้โดยสารผู้โดยสารกุมขมับแล้วตอนนี้ การขับขี่ของเรานะครับ แย่มากเลย เออ เดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันน้ำมัน ตอนนี้เรามาที่ร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คอยขับแค่เก้าสิบแปดสิบเอง โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  แสงนี้แสงนี้ก่อน โอ้ยเออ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 เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วไหมล่ะ ขับยาวๆไป เออดีฟดีฟ <laughs> เอ้ย อุ้ยโอ้โหลงข้างทาง โอ้ยมารถขึ้นไม่ไหว มันชันนะมันชัน มันเบอร์จะชันชันหน่อย เออ เออเออ